สวัสดีค่ะทุกทุกคนกลับมาเจอกับแม่หมอกันอีกแล้วนะจ๊ะเอาวันนี้นะคะ เราก็พบกันในคลิปแบบ Random นะในหัวข้อที่ว่าทำไมเราเนี่ยนะคะถึงเป็นคนคิดมากนะคะทำไมถึงต้องคิดมากคิดเยอะแล้ววิธีแก้ไขนะคะควรแค่ควรแก้ยังไงนะเอออะไรที่ทำให้เราเป็นคนแบบนี้นะคะอ่ะวันนี้นะคะเราก็จะลองมาเปิดพลังงานของทุกๆคนกันเลยสาเหตุนะคะที่แม่หมอทำหัวข้อนี้ขึ้นมานะเนื่องจากที่ว่าเวลาที่แม่หมอดูดวงเงี้ยลูกดวงของแม่หมอหลายๆท่านเนี่ยนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างเครียดง่ายแล้วก็เป็นคนคิดมากอะไรแบบนี้เนาะอ่ะวันนี้นะคะเราก็เลยอยากจะลองทำหัวข้อนี้ขึ้นมาสำหรับชาว Random นี้ทุกๆคนเลยนะคะว่าอ่ะเรามาดูกันซิว่าอะไรล่ะที่ทำให้เราเนี่ยนะคะเป็นคนคิดมากเราควรจะแก้ไขอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยความเครียดเป็นสิ่งไม่ดีนะจ๊ะมันจะนำพาเราไปสู่เอ่ออะไรต่างๆในอนาคตได้ทั้งความวิตกกังวลความซึมเศร้าอะไรแบบนี้เนาะเออเนาะเพราะอย่างเออเพราะอย่างนั้นนะคะก็ขอให้เราเนี่ยนะคะมีความผ่อนคลายให้มากๆอันเนี้ยอย่างเนี้ยจะดีกว่าอ่ะมาจากเรามาดูกันเลย ใครที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ Random นี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างคิดมากนะเครียดง่ายนะคะเราจะมาดูกันสิคะว่าเพราะอะไรนะ อะไรที่ทำให้เราเนี่ยเป็นคนคิดมากนะคะแล้วควรจะแก้ไขยังไงเรามาดูกันเลย The Star สามดาบ โอเคหนึ่งถ้วยนะคะโอเคอ่ะ อ่ะมาสำหรับชาว Random เนี่ยนะคะ เอ่อคือแม่หมอมองว่าชาว Random เนี่ยส่วนใหญ่แล้วกันเออคุณน่ะเป็นคนที่เหมือนกับว่าชีวิตที่ผ่านมาอะไรเนี่ยอะไรต่างๆในชีวิตของเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเหมือน เออเหมือนประสบความสำเร็จอะไรง่ายเอาเอาเอาง่ายๆเลยคนคน Random เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างโชคดีโชคดีในในด้านของการได้รับความสำเร็จอะไรง่ายๆมักจะโชคดีเรื่องของการเงินไอ้การงานอะไรเงี้ยจะเป็นส่วนใหญ่เออจะเป็นส่วนใหญ่ในชีวิตอะไรแบบนี้นะแล้วด้วยประกอบกับที่ว่าตัวของเราเองเนี่ยตัวของชาว Random เนี่ยนะคะเอ่อในในชาว Random ในส่วนใหญ่ภายนอกเอารูปลักษณ์ภายนอกของเราก่อนแล้วกันรูปลักษณ์ภายนอกของเราเนี่ยนะคะเอออาจจะเป็นคนที่แบบดูดีอ่ะดูดูดีดูเอ่อบางคนอาจจะไม่ต้องสวยมากหล่อมากก็ได้แต่ว่าคุณดูเป็นคนที่มีเสน่ห์นะ คือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่ว่าคุณทำอะไรหรือหยิบจับอะไรเงี้ยมันค่อนข้างเป็นที่จับตามองของผู้คนรอบข้างอะไรเงี้ยซึ่งสิ่งต่างๆตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้คุณนะคะกลายเป็นว่ากลายเป็นติดนิสัยที่ว่าฉันทำอะไรอ่ะฉันจะต้องเออดูดีในสายตาของคนอื่นจะจะไม่ค่อยชอบการแบบว่ากลัวเอาเอาเอาเรียกว่ากลัวดีกว่ากลัวการที่จะถูกคนอื่นตำหนิอะไรเงี้ยหรือว่ามองมองในทางที่ไม่ดีอ่ะคือด้วยความที่ว่าชาว Random เนี่ยคุณคุณมักจะมีเสน่ห์ในตัวแล้วแบบคนส่วนมากมักจะมองว่าคุณดูดีอะไรเงี้ยมองมองว่าทำอะไรเอ่อจะหยิบจับจะทำอะไรอย่างเงี้ยก็ดูดีไปหมดเลยแล้วอีกอย่างดวงคุณก็ค่อนข้างดีมักจะประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆอย่างเงี้ยเป็นเป็นคนโชคดีอะค่ะพูดง่ายๆโชคดีดวงดี มันก็เลยพอพอพอเกิดเอ่อพอดวงชะตาของเราเป็นอย่างเงี้ยไม่มากมากๆใช่ไหมมันก็เลยเหมือนทำให้เราเนี่ยนะคะพูดง่ายๆก็คือเหมือนติดเป็นนิสัย อ่ะพอติดเป็นนิสัยทีเนี้ยเออคุณก็จะกลัวกลัวต่อการผิดพลาดอะไรเงี้ยมันมันจะทำให้คุณนั้นรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเลยคุณคุณจะกลัวต่อการผิดพลาดกลัวการที่คนอื่นอย่างเงี้ยตำหนิกลัวการที่แบบเอ้ยคนอื่นมองเราไม่ดีเราเราทำอย่างนี้แล้วว่าคนอื่นจะมองเราดีหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยในด้านของความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกันคุณก็ค่อนข้างเป็นคนที่คิดมากแล้วเอ่อแล้วก็มีมีความรู้สึกที่แบบว่าทุกอย่างต้องต้อง perfect อะทุกอย่างต้องดีมีคู่ก็เช่นกันคู่ของคุณน่ะจะต้องดูดี อ่าจะต้องเป็นเป็นในแบบที่คุณชอบอะโดยโดยที่แบบว่าคุณ เออไม่ไม่ได้คำนึงถึงข้อเสียอะไรเงี้ยคือทุกๆอย่างต้องดูดีอะมันมันก็เลยกลายเป็นว่าทำให้เรายึดติดยึดติดกับตรงเนี้ยมาก เอ่อยึดติดแล้วก็ ไม่ไม่ค่อยที่จะยอมผ่อนปลนอะไรเงี้ยเออเหมือนเหมือนก็ว่ายึดมั่นถือมั่นแล้วไม่ยอมที่จะผ่อนปลนไม่ยอมที่จะยอมรับว่าเออชีวิตของคนเราอะไรเงี้ยมันมันจะต้องยอมรับกับการที่ไม่ perfect นะเออจะต้องยอมรับกับการที่แบบว่าต้องต้องดูแย่ไม่ไม่จำเป็นที่ต้องดูดีในสายตาคนอื่นเสมอไปอ่ะไม่จำเป็นที่ต้องถูกคนอื่นชื่นชมอะไรแบบเนี้ยเสมอไปอ่ะเออมันก็เลยเหมือนทำให้คุณนะเกิดเป็นความ คือไม่ไม่สบายเออพูดง่ายๆก็คือเหมือนเหมือนทำตัวเกร็งเหมือนไม่สบายอะไรเงี้ยไม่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 ปล่อยให้ชีวิตของตัวเองและความนึกคิดของตัวเองเงี้ยมันมันสบายสบายผ่อนคลายคุณไม่ยอมรับอะไรตรงเนี้ยคือทุกอย่างต้องโอเคต้องดีในสายตาคนอื่นทำอะไรก็ต้องสำเร็จอะไรเงี้ยถ้าไม่สำเร็จหรือไม่เป็นอย่างที่คุณอ่ะสมมุติคุณเป็นคนดวงดีใช่ป่ะแล้วคุณเคยสำเร็จมาตลอดแล้วแล้ววันไหนที่คุณทำไม่ได้เออมันไม่เป็นทำไมคุณก็จะแบบตั้งคำถามว่าทำไมอ่ะทำไมถึงทำไม่ได้ทำไมไม่เป็นเหมือนทุกๆครั้งที่เป็นล่ะอะไรอย่างเงี้ยเออมันกลายเป็นความเคยตัวซึ่งด้วยดวงของคุณอ่ะเป็นเป็นคนที่ค่อนข้างดวงดีไงเออแล้วเมื่อคุณได้รับพรสวรรค์ตรงเนี้ยมามันมันก็มีข้อเสียตรงที่ว่าทำให้คุณอ่ะยึดติดกับตรงเนี้ยมากแล้วแล้วคุณก็จะยอมรับในด้านเอ่อในในข้อเสียในด้านที่แบบว่าไม่ไม่สมหวังอะไรแบบนี้ยากมันเลยทำให้คุณเป็นเป็นคนที่ติดเป็นนิสัยเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับคำแนะนำของชาว Random นี้นะคุณจะต้องมีความเข้าใจ เออพูดง่ายๆคือเข้าเข้าใจสัจธรรมเออเข้าใจโลกมากกว่านี้คุณจะต้องยอมรับว่าเออชีวิตของคนเรามันไม่จำเป็นต้องเออเป็นเป็นที่ชื่นชมของคนอื่นเสมอไปจะต้องเป็นที่จะต้องเออให้คนอื่นมองว่าเราดีดูดีเสมอไปต้อง perfect ต้องชื่นชมว่าเราเก่งอะไรแบบนี้เสมอไปนะคะเราต้องรู้จักปล่อยวางปล่อยวางแล้วก็ยอมรับว่าเออคนเรามันจะต้องมีมีมีด้านที่ไม่ดีบ้างมี perfect บ้างมีด้านที่แย่บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันมันคือมนุษย์อะค่ะมันคือชีวิตแหละเนาะมันคือมนุษย์เพราะฉะนั้นคุณจะต้องยอมรับในเรื่องของตรงนี้เยอะเออลดอาการกลัวกลัวกลัวการถูกมองจากสายตาคนอื่นกลัวการถูกติฉินนินทากลัวการเอ่อวิพากษ์วิจารณ์หรือทำอะไรต่างๆที่มันทำให้เรารู้สึกแย่อะไรเงี้ยเออคุณต้องยอมรับมันอะเออคุณคุณรู้สึกแย่ได้แต่ว่าคุณอย่าไปอย่าไปกลัวมันอะ อย่าไปคิดว่าไม่อยากไม่อยากไม่อยากเงี้ยเออเราจะต้องรู้จักยอมยอมรับในข้อเท็จจริงตรงนี้เพราะว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์เนาะเออเกิดมาบนโลกชีวิตคนเรามันก็แบบนี้มันไม่ใช่ว่ามันจะ perfect หรือต้องหรือทำอะไรต้องสำเร็จตลอดเวลาอะไรเงี้ยไม่ในเรื่องของรูปลักษณ์ภายนอกอะไรแบบนี้ก็เช่นกันนะคะเราจะต้องยอมรับว่าเออคนเรามันก็ต้องมีเออมี perfect มีเดี๋ยวต่อไปวันหนึ่งเงี้ยเออร่างกายคนเรามันต้องเสื่อมมันต้องเสื่อมสภาพมันก็ต้องเออเป็นไปตามกาลเวลาตามอายุของเราอะไรแบบเนี้ยเออเนี่ยแหละค่ะตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้เรากลายเป็นคนที่ยึดติดแล้วก็อาจจะกลัวกลัวการผิดหวังกลัวการที่ถูกมองว่าไม่ไม่ดีอะไรเงี้ยทั้งๆที่เคยดีในสายตาคนอื่นกลัวกลัวการถูกมองว่าไม่ดีกลัวการที่คนอื่นมองว่าเราดูเออดูดูไม่ดีในสายตาอะไรคนอื่นมันก็เลยเหมือนทำให้คุณเป็นคนคิดมากก็คือทำอะไรก็คือเหมือนต้องเออเหมือนยึดติดเหมือนเหมือนไม่สบายสบายเออนึกออกมันเหมือนไม่ปล่อยวางอ่ะเออมันก็เลยเนี่ยค่ะมันก็เลยเหมือนทำให้เราเป็นคนยึดมั่นถือมั่นอะไรอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นนะคะการปล่อยวางแล้วก็ยอมรับปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะปล่อยไปตามสบายสบายอย่างเงี้ยจะจะเป็นการดีที่สุดแล้วมันก็จะทำให้คุณผ่อนคลายมากคือจุดเล็กๆมันอยู่แค่ตรงนี้เองค่ะแค่เรายอมรับมัน แล้วก็เออเข้าใจโลกว่ามันเป็นอย่างนี้ยอมรับว่าไม่มีใครที่จะดีหรือ perfect อะไรเสมอไปตลอดไปไม่มีใครที่จะมองเราดีทุกคนเออเราจะต้องยอมรับตรงนี้นะแล้วมันจะทำให้เราเป็นคนที่โอเคเออ แล้วแล้วมันอ่ะแล้วเราเชื่อไหมว่าชาว Random เนี่ยจากที่คุณเป็นคนที่อ่ะมีเสน่ห์อยู่แล้วเก่งอยู่แล้วนะถ้าคุณยอมรับในข้อนั้นมันจะกลายเป็นว่าเสริมเสริมเสน่ห์ให้คุณไปอีกเท่านึงเลยเออมันจะยิ่งทำให้คุณกลายเป็นคนที่ดูแบบเออสดใสดูมีชีวิตชีวาอะไรแบบนี้มากขึ้นด้วยค่ะอ่ะเนี่ยเนี่ยนะคะก็แม่หมอก็แนะนำให้ได้ประมาณนี้แล้วกันนะจ๊ะสำหรับชาว Random นี้นะใครใครที่ฟังแล้วรู้สึกว่าเออเราเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยก็ลองอ่ะลองฟังแม่หมอดูแล้วก็ลองไปปรับใช้นะคะไปเป็น guideline ในการดำเนินชีวิตเออเป็น guideline ในความคิดของเราดูนะจ๊ะแม่หมอก็แนะนำได้ประมาณนี้ละกันโอเคอ่ะก็ใครอยากเช็คพลังงานส่วนตัวเพิ่มเติมนะจ๊ะอยากถามเรื่องอื่นๆการงงการงานความรักอุปสรรคอะไรก็สามารถทักแม่หมอมาได้เลยตามรายละเอียดที่ให้ไว้นะจ๊ะสำหรับวันนี้แม่หมอต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าจ้าอ่ะสวัสดีค่ะและขอบคุณมากๆ